ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในส่วนของกฎหมายปกครองนะครับเรามาลุยข้อสอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ออกในเรื่องของการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับนะซึ่งจะเป็นหลักของหลักนิติรัฐนะครับบางคนบอกเฮ้ยหลักนิติรัฐเนี่ยในส่วนของกฎหมายมหาชนก็ชอบออกข้อสอบเรื่องนี้นะบอกใช่เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครแม่นในเรื่องนี้เป็นไงฮะสบายเลยนะครับนะหลักนิติรัฐคืออะไรครับมีสาระสำคัญอย่างไรมีความสัมพันธ์กับกฎหมายกฎหมายปกครองอย่างไรนะครับจงอธิบายตามที่ได้ศึกษามานะครับเวลาเราดูเฉลยเนี่ยนะครับเราก็ดูเลยว่าเฮ้ยหลักนิติรัฐเนี่ยนะมันเป็นหลักการของรัฐเนี่ยนะตามหลักทฤษฎีเสรีนิยมนะที่กำหนดให้รัฐเนี่ยต้องยอมตนอยู่ภายใต้กฎหมายหรือว่าที่ร.4 ท่านเรียกว่าอะไรจ๊ะหลัก ระบบของรัฐนับถือกฎหมายเนาะ แนวคิดเนี้ยเป็นแนวคิดที่เน้นเสรีภาพของปัจเจกชนเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพี่หมอชอบยกตัวอย่างGame of Thrones นะตอนที่พี่หมอไปติวเนี่ย พี่หมอก็ยกตัวอย่าง Game of Thrones เนี่ยนะครับอย่าง Game of Thrones เนี่ยนะฮะเวทเทอรอสใช่ไหมจ๊ะใครเคยดู Game of Thrones ก็จะรู้เวทเทอรอสเนี่ยนะเวทเทอรอสเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าณปัจจุบันณตอนนั้นเนี่ยนะครับว่าเวทเทอรอสตามหลักตามหนังสือ Game of Thrones เนี่ยนะฮะหรือว่าอะไรนะอะไร Ice and Fire หรืออย่างพี่หมอก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเวทเทอรอสเนี่ยจะดีหรือร้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีใครขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเวทเทอรอสใช่ไหมจ๊ะ ถ้าเวทเทอรอสนั้นเนี่ยนะครับโอ้โห เป็นผู้ปกครองที่มีคุณธรรมก็แล้วไปแล้วฮะแต่ถ้าเป็นผู้ปกครองอย่างราชินีเซอร์ซี่นี่ก็เรื่องใหญ่แล้วฮะโอ้เละเทะเลยใช่ไหมจ๊ะโอ้ประชาชนเนี่ยโดนลิดรอนสิทธิเสรีภาพนึกจะประหารใครก็ประหารนึกจะเนรเทศใครก็เนรเทศใช่ไหมจ๊ะถ้าเวทเทอรอสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นหลักการขึ้นมาว่า ถ้าจะควบคุมเสรีภาพเพื่อเขาเรียกอะไรนะประกันเสรีภาพนะครับของตัวปัจเจกชนหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยตามทฤษฎีเสรีนิยมเนี่ยนะครับก็จะต้องให้รัฐหรือผู้ปกครองเนี่ยนะฮะยอมตนอยู่ภายใต้กฎหมายภายใต้กฎหมายก็คือว่าเฮ้ยจะทำอะไรกับประชาชนเนี่ยจะต้องมีกฎหมายให้อำนาจไว้นะ จะถือว่ารัฐเนี่ยจะมาก่อให้เกิดความเสียหายหรือจำกัดเสรีภาพของประชาชนตามอำเภอใจเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ถึงจะสามารถเข้ามา ก่อความเสียหายหรือมายุ่งกับเสรีภาพของบุคคลได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสาระสำคัญของหลักนิติรัฐเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด3ประการ ประการแรกครับการกระทำทั้งหลายขององค์กรของฝ่ายบริหารเนี่ยนะฮะหรือฝ่ายปกครองเนี่ยจะต้องชอบด้วยกฎหมายครับก็คือจะต้องมีกฎหมายกำหนดให้อำนาจไว้ถึงจะทำได้นะครับและที่สำคัญครับกฎหมายที่ กำหนดไว้เนี่ยหรือให้อำนาจไว้เนี่ยนะครับจะต้องตราขึ้นโดยองค์กรของฝ่ายนิติบัญญัติคือจะต้องเป็น การตรากฎหมายที่ยึดโยงกับประชาชนเนี่ยประชาชนอยากจะได้ยังไงเนี่ยนะครับจะต้องมีองค์กรเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับขึ้นมาสร้างกฎหมายกฎหมายมันจะได้เป็นกฎเกณฑ์ที่มันยุติธรรมใช่ไหมจ๊ะไม่ใช่ว่าโอ้โหราชินีเซอร์ซี่เป็นคนเป็นไงฮะ เอาคนของตัวเองมาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็นิติบัญญัติหรือว่าสร้างกฎหมายให้มันเป็นไงฮะให้ตัวเองมีอำนาจอะพูดง่ายๆนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากว่ารัฐจะทำอะไรต้องมีกฎหมายให้อำนาจไว้แล้วก็จะต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยเนี่ยตัวกฎหมายเองก็ต้องมีความชอบธรรมนะจะต้องร่างหรือว่าจะต้องสร้างขึ้นมาจากฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งยึดโยงกับประชาชนนะครับถึงจะเยี่ยมเลยเนี่ยนะครับนะกล่าวคือ องค์กรของรัฐในฝ่ายบริหารจะมีอำนาจสั่งการให้ราษฎรกระทำการหรือละเว้นไม่กระทำการเนี่ยได้ก็ต่อเมื่อมีบทบัญญัติแห่งกฎหมายให้อำนาจไว้อย่างชัดแจ้งและจะต้องใช้อำนาจนั้นภายใต้กรอบที่กฎหมายกำหนดคือจะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเลยจะต้องมีขั้นตอนมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะอย่างที่2ครับบรรดากฎหมายทั้งหลายที่องค์กรของรัฐในฝ่ายนิติบัญญัติตราขึ้นเนี่ยจะต้องชอบด้วยกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายที่ให้อำนาจแก่องค์กรของรัฐเนี่ยที่สามารถเข้าไปร่วงล้ำในสิทธิของ สิทธิเสรีภาพของราษฎรได้เนี่ยเช่นจะจับราษฎรจะค้นบ้านราษฎรเนี่ยนะครับจะต้องมีข้อความระบุไว้อย่างชัดเจนพอสมควรว่าจะให้องค์กรใดนะครับมีอำนาจในการล่วงล้ำเข้าไปในแดนแห่งสิทธิเสรีภาพของราษฎรได้และจะทำได้ในกรณีใดภายใต้ขอบเขตอย่างไรจะต้องระบุให้ชัดเจนนะครับและกฎหมายดังกล่าวต้องไม่ให้อำนาจแก่องค์กรของฝ่ายบริหารล่วงล้ำเข้าไปในแดนแห่งสิทธิเสรีภาพของราษฎรเกินขอบเขตแห่งความจำเป็นเพื่อดำรงไว้แค่อะไรฮะผลประโยชน์สาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างโฟกัสมากเลยว่าเฮ้ย อย่านะอย่าเข้าไปในดินแดนแห่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะถ้าจำเป็นจะต้องเข้าไปจริงๆเพราะไอ้ประชาชนคนนั้นเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีจะต้องเข้าไปจับจะต้องเข้าไปค้นมันเนี่ยนะครับนะจะต้องทำเท่าที่จำเป็นเพื่อผลประโยชน์สาธารณะเท่านั้นก็คือถ้าไม่จับไม่ค้นในคนนี้มันลอยนวลเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็ไปสร้างความเสียหายให้กับคนส่วนใหญ่ใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเข้าไปจับจะเข้าไปค้นใครได้นะฮะจะต้องให้มันแบบ ถึงที่สุดจริงๆนะฮะอย่าทำเกินขอบเขตอย่าทำเกินเหตุว่ากันอย่างนั้นนะครับเนาะอย่างที่3ครับ <coughs> การควบคุมไม่ให้การกระทำขององค์กรของฝ่ายบริหารเนี่ยนะฮะกระทำผิดกฎหมายก็ดีนะครับหรือการควบคุมไม่ให้กฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญก็ดีต้องเป็นอำนาจขององค์กรฝ่ายตุลาการนะครับที่ต้องเน้นความว่าตุลาการต้องมีความอิสระนะอิสระก็หมายความว่าเอ้ยฝ่ายบริหารจะมายุ่งเกี่ยวกับฝ่ายตุลาการไม่ได้ฝ่ายนิติบัญญัติจะมากดดันฝ่ายตุลาการไม่ได้ท่านต้องมีความอิสระในการอะไรจ๊ะในการตัดสินให้มันมีความเที่ยงธรรมนะครับโดยองค์กรรัฐฝ่ายตุลาการที่ทำหน้าที่ในการควบคุมความชอบของรัฐธรรมนูญนะครับหรือว่าควบคุมความชอบของกฎหมายในการกระทำขององค์กรฝ่ายบริหารนั้นอาจจะเป็นองค์กรของรัฐในฝ่ายตุลาการอีกองค์กรหนึ่งหรือแยกจากองค์กรของฝ่ายรัฐนะฮะซึ่งพิพากษาคดีแพ่งคดีอาญาคดีทั่วไปก็ได้นะครับอาจจะแยกมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้นะครับเนาะ โดยหลักนิติรัฐนั้นมีความสัมพันธ์กับกฎหมายปกครองดังนี้ ข้อที่1ครับกฎหมายปกครองเป็นกฎหมายที่กำหนดให้องค์กรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ เราจะใช้คำว่าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้นะฮะก็คือคำเดียวกันกับองค์กรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเนี่ยนะฮะมีอำนาจรัฐหรืออำนาจมหาชนนะที่จะกำหนดกฎเกณฑ์หรือออกคำสั่งให้เอกชนต้องปฏิบัติตามเนี่ยนะครับได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยความสมัครใจหรือความยินยอมของเอกชนจำได้ใช่ไหมจ๊ะในนิยามของอะไรจ๊ะในนิยามของ นิติกรรมทางปกครองเนี่ยนิติกรรมทางปกครองเนี่ยนะเป็นการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวนะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยความยินยอมของเอกชนเลยนะเพราะว่าตัวของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นสถานะสูงกว่าเอกชนทั่วไปนะครับเช่นกฎหมายผังเมืองเนี่ยนะฮะกำหนดว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่สีเขียวไม่สามารถจะปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆได้นะครับหรือกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยนะครับก็การที่จะก่อสร้างอาคารก็ต้องได้รับอนุญาตและอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นกฎหมายจราจรทางบกเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการกำหนดว่า ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องทำยังไงผู้ขับขี่รถยนต์ต้องทำยังไงในการประกอบอาชีพการควบคุมการประกอบอาชีพก็ต้องกำหนดว่าเฮ้ยหมอห้ามทำอย่างนี้ทนายห้ามทำอย่างนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะทนายความจะมาบอกว่าเฮ้ยผม อะไรนะ มันมีมารยาททนายความหลายหลายหลายข้อเนาะ จะมาโฆษณาได้ไหมเนี่ยว่าข้าพเจ้าเก่งอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ผิดมารยาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนี่ก็คือเนื่องจากว่ามันมีความสัมพันธ์เนื่องจากกฎหมายปกครองเนี่ยเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจในส่วนของหน่วยงานทางปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หน่วยงานทางปกครองกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องทำภายใต้หลักนิติรัฐก็คือเฮ้ยกฎหมายให้อำนาจแค่ไหนไว้อยู่ก็ทำแค่นั้นเฮ้ยกฎหมายให้ลำดับขั้นตอนในการที่ยูจะเข้าไปมีคำสั่งอะไรเนี่ยนะฮะยูก็ต้องทำตามนั้นนะครับนะนอกจากนี้ครับหน่วยงานทางปกครองหรือบุคลากรของรัฐที่มีอำนาจเนี่ยนะครับ หรืออำนาจมหาชนเนี่ยนะครับที่จะบังคับใช้กฎหมายโดยบังคับให้เอกชนปฏิบัติตามเนี่ยหากเอกชนฝ่าฝืนเนี่ยนะครับนะตรงนี้ก็สามารถจะมีอำนาจตามกฎหมายบังคับได้เช่นอาจจะยกรถได้เลยถ้าเกิดว่าไปอะไรฮะไปจอดในที่ห้ามจอดยกไปที่สถานีตำรวจได้เลยเนี่ยนะครับหรือกฎหมายว่าก็ด้วยการควบคุมอาคารเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเฮ้ยอาคารมันผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะเข้าไปรื้อถอนได้เนี่ยนะครับโดยที่เจ้าของอาคารไม่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของอาคารเลยแล้วก็กฎหมายปกครองเป็นกฎหมายที่กำหนดเงื่อนไขและหลักการวิธีการในการใช้อำนาจไว้นะครับเช่นพรบวิปกครองเนี่ยโหมีกำหนดขั้นตอนยิบเลยใช่ไหมจ๊ะถ้าคำสั่งใดจะกระทบอะไรก็แล้วแต่กระทบสิทธิเสรีภาพต้องเปิดโอกาสให้เขาโต้แย้งแดงหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นหลักนิติรัฐมันจึงมีความสัมพันธ์กับกฎหมายปกครองเพราะกฎหมายปกครองก็เป็นกฎหมายที่ให้อำนาจกับหน่วยงานทางปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงต้องปฏิบัติตามหลักนิติรัฐคือต้องทำเฉพาะเมื่อกฎหมายให้อำนาจไว้และจะต้องทำตามขอบเขตที่กฎหมายกำหนดการที่จะเข้าไปโอ้โหลุกล้ำอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะจ๊ะ ทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะเรื่องสุดท้ายครับ จงอธิบายความหมายของบริการสาธารณะแล้วการบริการสาธารณะเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนอย่างไรนะครับองค์กร สาธารณกุศลของเอกชนหรือ NGO Non-Governmental Organization เป็นบริการสาธารณะหรือไม่นะครับสำหรับทฤษฎีประโยชน์สาธารณะและบริการสาธารณะถ้าใครสนใจกลับไปฟังพี่หมอได้ที่กฎหมายมหาชนนะจ๊ะว่าคืออะไรพี่หมอขอพูดสั้นๆแล้วกันบริการสาธารณะหรือ Public Service นะครับเนาะก็คือบริการที่มาตอบสนองกับอะไรจ๊ะประโยชน์สาธารณะหรือความต้องการของคนส่วนใหญ่เนาะ public interest นั่นเองนะครับนะเพราะนั้น public service เนี่ยนะครับจะต้องประกอบด้วย 2 เงื่อนไขนะฮะ1กิจการที่ถือว่าเป็นpublic service หรือบริการสาธารณะนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนหมายถึงกรณีที่นิติบุคคลมหาชนนั้นเป็นผู้ประกอบกิจกรรมด้วยตัวเองนะครับอย่างเช่นในกรณีกิจกรรมของรัฐในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือรัฐวิสาหกิจเป็นผู้ดำเนินการยังหมายรวมถึงการที่รัฐนั้นมอบกิจกรรมของรัฐบางประเภทให้เอกชนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนไม่ทางตรงก็ทางอ้อมทางตรงก็คือเฮ้ยอบทเป็นคนทำเองเฮ้ยรัฐวิสาหกิจเป็นคนทำเองหรือทางอ้อมก็คือเฮ้ยนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนคือรัฐเนี่ยนะฮะมอบหมายให้เอกชนกระทำแทนตัวเองก็จะเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยนะครับอย่างที่2ครับกิจกรรมดังกล่าวต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ของประโยชน์สาธารณะหรือ public interest นะครับแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนส่วนรวมหรือคนส่วนใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นบริการสาธารณะจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่เนื่องจาก การที่เป็นนิติบุคคลที่จัดขึ้น แล้วก็ยกเลิกโดยกฎหมายนะครับนิติบุคคลมหาชนเนี่ยจึงมีอำนาจปกครองหรืออำนาจมหาชนนะครับซึ่งเอกชนทั่วไปไม่มีอำนาจดังนั้น เพื่อใช้อำนาจปกครองตรงนี้เพื่อควบคุมแล้วก็จำกัดเสรีภาพของเอกชนบางประการเพื่ออะไรจ๊ะก็ควบคุมหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของเอกชนบางประการสุดท้ายก็เพื่ออะไรจ๊ะเพื่อให้บริการสาธารณะเพื่อประโยชน์สาธารณะนั่นเองนะจ๊ะโดยมุ่งหมายให้การจัดทำบริการสาธารณะนั้นมีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการของคนส่วนใหญ่นะครับหรือประโยชน์สาธารณะ แต่สำหรับกรณี NGO นั้นแม้จะมีวัตถุประสงค์ในการทำเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมการกระทำของ NGO จึงไม่ถือเป็นบริการสาธารณะเพราะไม่เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนนั่นเองแหมอธิบายซะยืดยาวพูดง่ายๆในเรื่องของการบริการสาธารณะนั้นมันจะต้องเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในขณะที่ NGO นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมกับนิติบุคคลในทางกฎหมายมหาชนเลยแม้จะมีการกระทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเหมือนกัน NGO ก็ไม่ถือว่าเป็นการบริการสาธารณะนะจ๊ะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกฎหมายปกครองนะครับเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะในส่วนตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายพรบมากๆเนาะพี่หมออยากจะให้เน้นในส่วนของพรบวิปกครองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกฎกับคำสั่งทางปกครองโดยเฉพาะกฎคำสั่งทางปกครองและคำสั่งทางปกครองทั่วไปแตกต่างกันอย่างไรนะครับแบบไหนถือเป็นคำสั่งทางปกครองแบบไหนไม่ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองคำสั่งทางปกครองมีสาระสำคัญ5ประการนะครับคำสั่งทางปกครองและกฎ ต่างเป็นนิติกรรมทางปกครองเหมือนกันนะครับมีสาระสำคัญของนิติกรรมทางปกครองอะไรบ้าง4ประการนะครับแบบไหนถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองแบบไหนไม่ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองแบบไหนเป็นคำสั่งทางปกครองที่อาจจะกระทบสิทธิ์ต้องให้โอกาสในการเพียงพอโต้แย้งแดงหลักฐานแบบไหนที่เป็นคำสั่งที่ทำเป็นหนังสือนะครับหรือยืนยันคำสั่งเป็นหนังสือจะต้องมีการอะไรจ๊ะระบุเหตุผลใช่ไหมจ๊ะข้อเท็จจริงข้อกฎหมายข้อหนับหนุนอะไรก็ว่ากันไปข้อคำสั่งทางปกครองที่อาจอุทธรณ์โต้แย้งได้นะครับต้องระบุอะไรบ้างกรณีไม่ระบุแบบไหนถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแบบไหนถือว่ายังชอบด้วยกฎหมายอยู่เพียงแต่ทำให้ระยะเวลาในการอุทธรณ์โต้ยืดไปเท่านั้นเองนะครับการอุทธรณ์คำสั่งนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรมีวิธีการอย่างไรนะครับเนาะพออุทธรณ์เสร็จเรียบร้อยปั๊บบางเรื่องต้องอุทธรณ์ก่อนถึงฟ้องศาลปกครองได้บางเรื่องไม่ต้องอุทธรณ์ฟ้องได้เลยนะครับโดยเฉพาะคำสั่งทางปกครองทั่วไปเนี่ยไม่ต้องอุทธรณ์หรือคำสั่งที่มันอุทธรณ์ไม่ได้เช่นคำสั่งที่ออกมาโดยในรูปแบบของคณะกรรมการหรือคำสั่งที่ออกมาจากรัฐมนตรีอันนี้อุทธรณ์ไม่ได้การเพิกถอนคำสั่งนะครับลองไปดูได้โดยเฉพาะมาตรา51กับมาตรา53นะครับเขตอำนาจศาลปกครองทั้งมาตรา9อนุ1อนุ2อนุ3อนุ4แบบไหนเป็นสัญญาทางปกครองแบบไหนไม่ใช่สัญญาทางปกครองแบบไหนเป็นละเมิดทางปกครองแบบไหนไม่ใช่ละเมิดทางปกครองอันนี้แยกให้ดีออกข้อสอบบ่อยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของ การฟ้องศาลปกครองนั้นเนี่ยนะจะมีอีก2มาตราที่เกี่ยวข้องคือมาตรา42กับมาตรา72ถ้าเป็นมาตรา42เนี่ยนะครับมีวรรค1กับวรรค2แบบไหนต้องอ้างวรรค2ด้วยนะครับที่ต้องอุทธรณ์ก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ามาตรา72ก็อย่าลืมเน้นมาตราอนุ1อนุ2อนุ3อนุ1เพื่อเพิกถอนอนุ2เพื่อสั่งให้ทำภายในเวลาที่กำหนดอนุ3เพื่อเรียก ค่าเรียกเงินเรียกค่าเสียหายเนาะแล้วก็บังคับให้กระทำการหรืองดเว้นการกระทำการอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนในส่วนของพรบข้าราชการพลเรือนหรือกพนั้นก็ขอให้เน้นมาตรา67มาตรา110นะครับเนาะแล้วก็ในเรื่องอื่นๆพี่หมอก็ได้อธิบายบางส่วนไปแล้วนะครับในส่วนของทฤษฎีนะครับการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินดูให้ดีส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเนาะแล้วก็อำนาจกำกับดูแลอำนาจควบคุมบังคับบัญชาต่างกันอย่างไรการกระจายอำนาจแบบท้องที่หรือว่าตามอาณาเขตนะครับนะdecentralization territorial กับ decentralization plus service แต่ละอันมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ลองไปดูได้หลักนิติรัฐแล้วก็เรื่องของบริการสาธารณะถ้าเกิดว่าอย่างไรก็อย่าลืมไปดูในเนื้อหาอื่นๆด้วยจริงๆเนื้อหามันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแต่ตรงนี้ก็โฟกัสที่ออกข้อสอบบ่อยๆละกันนะครับนะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะโอ้บอกฟังพี่หมอมาเนี่ยเพลินมากๆเลยจดตามไม่ทันนะครับก็สามารถซื้อชีตได้นะครับซึ่งชีตเนี่ยจะได้ทั้งในส่วนที่เป็นเอกสารแล้วก็จะได้ทั้งในส่วนที่คลิปด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องว่าไปซื้อชีตแล้วจะต้องมาสมัครสมาชิกอีกนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบชีตอยากจะเป็นสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพี่หมอต่อไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยววิชาหน้าจะเป็นวิชาอะไรต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่ให้กำลังใจโดยเฉพาะขอบคุณคุณพิษด้วยนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย